สวัสดีครับ ผมนายชยางกูร ทุรอารยพงศ์ ชื่อเล่นชื่อ Tiggerz ครับ ศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมัธยมวัดนายโรงครับ สายการเรียนศิลป์คำนวณครับ และในกิจกรรมที่ผมเคยทำในระหว่างการศึกษา ก็จะเป็นงาน NISC ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครับ ซึ่งเป็นงานนานาชาติที่โรงเรียนมัธยมวัดนายโรงเป็นเจ้าภาพครับ และในส่วนของการแข่งขัน ผมเคยแข่งขันที่วไลยอลงกรณ์ Music Competition 2024 ครับ และได้รับรางวัลเหรียญเงินครับ และในส่วนของผลงานอื่นๆ ถ้าคณะกรรมการสามารถตรวจสอบได้ใน portfolio ของผมเลยครับ และในส่วนของเหตุผลที่ทำให้ผมอยากเข้าสาขาวิชาธุรกิจดนตรีและบันเทิงนั้น เพราะผมอยากเรียนรู้เกี่ยวกับดนตรีเบื้องหลัง อยากรู้ว่าการจัดตั้งคอนเสิร์ตนั้นทำอย่างไร และทำแบบไหนถึงจะดูดีและราบรื่นครับ เพราะในส่วนของตัวผมชอบดูคอนเสิร์ตเป็นอย่างมาก ผมจึงอยากรู้ว่าการจัดตั้งนั้นทำอย่างไร ทำยังไงให้ราบรื่น และทำยังไงให้ผู้คนและศิลปินนั้น enjoy กับคอนเสิร์ตมากที่สุดครับ ผมจึงเชื่อว่าสาขาวิชานี้จะสามารถพัฒนาตัวผม และให้ความรู้ผม และนำไปต่อยอดในอนาคต เพื่อสานความฝันผมได้ครับ สิ่งที่ผมมุ่งหวังหลังเรียนจบก็คือการนำความรู้ที่ศึกษาในสาขาวิชานี้ มาพัฒนาตัวเองและพัฒนาดนตรีไทยให้ไปไกลมากกว่าเดิมครับ My goal in the next 10 years, I want to see myself work in the music industry, and I hope to bring Thai music to the global stage and share its unique identity with the world. หวังว่าถ้าคณะกรรมการจะรับผมไปพิจารณาในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ